นี้มันไปทำลายเม็ดเลือดแดงปั๊บเม็ดเลือดแดงเราจะแตกสลาย แตกสลายไปกลายเป็นน้ำเลือด ทำให้คนนั้นไม่มีเลือดแดงเลยที่จะไป เลี้ยง ส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าเลือด hemolyze hemolyze หมายถึงว่าเม็ดเลือดแดงแตกแล้วเพราะฉะนั้นเม็ดเลือดแตกก็ไม่มีออกซิเจนที่จะเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็ทำให้เราเนี่ย ขาดเลือดขาดเลือดแล้วก็หายใจไม่ออกขาดออกซิเจนหายใจไม่ออกก็เกิดหัวใจวาย นะคะหัวใจวายตายด้วยพิษของเหล็กในอันนี้ให้เลยค่ะให้มากเลยพิษตัวนี้นะคะ ถึงบอกว่าถ้าใครเนี่ยไม่รีบไปโรงพยาบาลเนี่ยมันสิเหตุให้เลือดที่เมื่อไรตายแตกตายนะคะดีที่ว่าเรามี เอฟ โอ แอล มีสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ไปดึงตัวของไอ้เหล็กในของมันไปต้านไปต้านดึงดึงไอ้พวกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเฮ็ดให้เม็ดเลือดแดงเราเข้ามาเกาะกลุ่มให้มีออกซิเจนเข้ามาอยู่ในตัวเม็ดเลือดแดง นะคะอ่ามันถึงไม่ไม่เกิดการ hemolyze เกิดขึ้นแล้วก็หัวใจกระสิบเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นพวกที่มีสารพิษเนี่ย ค่ะเขามี เอฟ โอ แอล แล้วค่ะไม่เกิดอย่าห่าง เอฟ โอ แอล นะคะเพราะว่า เอฟ โอ แอล เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็ ยอดเยี่ยมอีหลีนะคะสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณคะ